สวัสดีครับสวัสดีสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามแล้วก็รับชมช่อง Khon Kaen City นะครับพร้อมกับทีมงานขอนแก่นอัปเดตนะครับ รับเย็นนี้เอาบรรยากาศนะครับ ริมบึงแก่นนครมาฝากทุกท่านนะครับซึ่งเป็นตลาดริมบึงนะครับมีทุกเย็นนะครับผม ช่วงหัวค่ำนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณสี่โมงเย็นจนถึง สามทุ่มโดยประมาณนะครับ ก็จะมีของกินของใช้มากมายนะครับ ซึ่งจะเป็นตลาดที่ นิยมนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับณริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นสวนสุขภาพขนาดใหญ่นะครับ พร้อมจุดเช็คอินมากมายครับรอบบึงแก่นนครนะครับ ยามเย็นมาวิ่งออกกำลังกายหรือว่ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจชิลๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ไฮไลท์เด็ดนะครับในเมืองขอนแก่นนะครับของโซนนี้นะครับ ของกินของใช้มากมายเลยนะครับ อาหารที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะครับผม อย่าลืมมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ ริมบึงแก่นนครเปิดทุกเย็นนะครับ ราคา ไม่แพงเกินไปนะครับที่ริมบึงแก่นนครนะครับ ก็จะมีโซนนั่งชิลนะครับผมของร้านค้า หลายๆร้านนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้มาเยือนขอนแก่นนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ตลาดเย็นริมบึงแก่นนครนะครับ เปิดให้บริการทุกเย็นนะครับ อีกส่วนนี้ก็จะเป็น มุมชิวๆนะครับริมบึงนะครับ เป็นจุดนั่งชิลนั่งสันทนาการนะครับพูดคุยกันนะครับพบปะสังสรรค์กันนะครับยามเย็นริมบึงแก่นนครนะครับก็จะมี เลนวิ่งนะครับเลนจักรยานนะครับ ชมวิวเมืองนะครับ บรรยากาศดีๆช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ มีทุกเย็นนะครับตลาดเย็นริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับ พบกับอาหารการกินมากมายครับผม อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ